นี่ครับนะครับสวัสดีครับเจ้คจคจคา,าครับพี่น้องอ่ามาเข้ารับก้อยไอยเลือดนะครับวันนี้แบบโค้มเลยครับนี่ใส่คมอีกก็ได้นะนี่ครับน่าเป็นดีแบบโค้มเลยมันใส่ไปแล้วนะครันี่ยถ้าจิ้มเขามาจิ้มเลยเฮ่เนี่ย ้เดี๋ยวนาเจก้วมาปนไม่คเคยเลียกเขอ้าวผัดเฮดีปอกนะถ้ากรบวนออกมา,มากเหมือนกันเนะี่ย không nhiều à không nhiều bây giờ trước nhà mình tôi mất khắp trái mình phải không mm <laughs> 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 อืมกุผงู่ไปนี่่กินมากกุผงไปมันจะตั้งเลยชุดประมาณสิบปออือ่ะแยก็หาเอาอะไรบอกนะแค่เหม็นเดียว มากินด้วยมากินด้วยน้ำดิ้งเน้อน,น้ำผัก่ะผักเปี๊ยมยันมะกรอบผักกะทินแตงแล้วก็จะมีกระทินมีอะไรไม่หลายอย่างครับผักเพล ผักลืมผัวเนี่ยเขาบอกว,ว่าหอมหนาแล้วกินเราลืมผัวครับพ่อะแกเพราะผู้ชายกินเขลืมเมียมันหอมอะ่ะอืมอเขาจะตั้งอะไร

่าคุกจะแลนเฮม่อกไรก็อันนะ้จันเอาปินไปเดียวรับเชื้อเพ้มัหม Ô chờ đi nông tiền trong này. น้าหลวงเขาเลยไปเย็นตรงนั้นน้ำขุน่ะเขามาทำขุนนะมัไม่แตกทำเตเอกับน้บกินน้องแล้วมือมันคุกขวาก็าแล้วแหละมือรแอรแ <c oughs> องแรงมาอเขาก็หุ่น 哪们好？hello。

กด DIY เมอน่มาไม่ไหนนอนชักายค่ะส้มหมดส้มหมดอะไลส้อีกอ่ะส้อีกเนาะมาเลยออกหน้าก็ก็เอาออกเพ่วมาไหนแคน้าต้องก็นไหแค้งมีสาวเสรมาแั้ห่งเดี๋ยวังเนาะลงงุ๊น อืมมันมีคนอ่านกินนะโดยเฉพาะไอ้บังอืมไอ้บังอึ้บังนะเขาอ่านกินอยู่ม <c oughs> ันจะอ่านกินมันจะนเห็นแล้วก็คลองรันเฒ่าเนี่ย mhm à, <laughs> ừ hử, mhm chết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  mhm เราเดีบมุนมากมาตั้งแต่ไหนแล้วครับโอ้หอมอ่ะเขาไม่หาเอาว่าเูาได้จับเขาออาแบบนี่เขาครับป้อครเอาว่า เขาในวานั้นนะจำนะใครจะพาเขาขรังอดียวคนละอืนจำอ่ะมีลานรับก่อยให้ด้านบนหาปัางนั่น à theo món nên là gọi mà nó được bờ Ừ. bà, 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 เคิดปนท้องอ่าลองสุด nah, จ okay, ัดมาครับพี่น้องเนาะมูลก็จะลาพี Team ่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับลิปแบบแซ่บๆกล้วยเผ็ดของมุนนะครับนี่ฮะเผ็ดจริงๆนะฮะโอเคครับผมก็ได้กดแชร์มือนเดิมครับคนครับขอบคุณครับ